คุณนายตื่นสาย สายสมชื่อ เมื่อเช้านี้ตอนที่ป้ามาเลาะ แถวนี้ดอกเขายังไม่บานนะคะ เพราะว่ายังเป็นตอนเช้าอยู่ แต่พอถึงตอนสายๆ แดดเริ่มออกก็เห็นดอกสวยงามเลยนะคะสำหรับ แพเซี่ยงไฮ้หรือบางคนก็เรียกว่าสาวน้อย และ บางชื่ออีกเขาก็เรียกคุณนายตื่นสายนะคะ เพราะว่าเขาบานตอนสายๆนั่นเอง ว้าว สวยจริงๆนะคะ สวยงามมาก คุณนาย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างเนาะ มีสองข้างนะ กระเช้าคุณนายตื่นสายของป้านี่ อันนี้ถ้าตอนบ่ายๆเขาก็จะโดนแดด ดอกก็จะสวยงามเหมือนกัน แต่ถ้าบ่ายคล้อยก็จะเริ่ม วายนะคะ ก็จะเริ่ม เนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบ เหี่ยวเลยเนาะ ก็วายไป แต่พอวันใหม่ก็จะมีดอกตูมนี้บานขึ้นมาแทน ดีอย่างหนึ่งนะ ดอกแพเซี่ยงไฮ้เนี่ย ป้าชอบมากตรงที่เขาบานได้เรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะ วายไป แต่ก็มีดอกใหม่บานขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ ก็จะมีดอกให้ชมทุกวันว่างั้นเถอะ เขาก็จะมีดอกให้ชมทุกวัน สวยสดชื่นนะคะ รถ วิ่งผ่านเข้าไปเห็นดอกสวยงาม ก็อดที่จะมาเก็บภาพไว้ไม่ได้ โอ้เพราะว่าป้าไม่ค่อยได้อยู่ตอนสายๆตอนที่เขาดอกบานเนาะกลับมาถึงบ้านก็เย็นแล้วนะคะ ทุกครั้งก็กว่าจะกลับมาจากทำงานมาถึงบ้าน ดอกเขาก็จะวายไปแล้วเขาในแต่ละวันนี้เขาก็ต้อง วายไปแบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามาค่อยมีดอกใหม่มาอีกที วันนี้ดีด้วย นะ วันนี้ดีจังเลย ที่มีโอกาสได้มาเห็นดอกของเขาตอนที่บานสวยตอนสายๆป้าลืมของนะ จึงได้กลับมาเอาของนะคะ ลืมของกลับมาเอาของก็เลย ได้มาเจอพอดีตอนที่เขาสวย ดีด้วยนะ ดีจังเลยอ่ะ สวย ป้าเรียกมันว่ากระเช้าหน้าบ้านนะคะ กระเช้าดอกไม้ หน้าบ้านสวยจังเลย อันนี้ อุ้ยทำไมมัวมัว เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็คือ นี่เลยนะคะ ห้อยย้อยลงมาสีเหลืองเหมือนต่างหู เหมือนต่างหูสีทองเลยนะคะ ดอกเข้าพรรษานะคะ ดอกเข้าพรรษา สวย ป้าชอบมากเลย อันนี้คือกลุ่มที่อยู่หน้าบ้าน เมื่อเช้านี้ป้าถ่ายกระถางนั้นก็สวยงามมากอยู่หน้าลานเพลิน แต่ตอนนี้อยู่ที่กระเช้าแถวหน้าบ้านนะคะ ก็มีเยอะด้วย เดี๋ยวจะต้องมาตัดกิ่งอันนี้ออก เพราะว่าบังความสวยงามของเขา เอ้ย ไม่ใช่เขาพระวิหาร ดอกเข้าพรรษานะคะ แต่อันนี้ก็เป็นโมกนะ โมกแคระก็เสียดายอยู่นะ แต่ว่าให้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันบังความสวยงามของดอกเข้าพรรษา แต่อันนี้ป้าก็เสียดายก็เอาไว้ให้ดูอยู่ด้วยกันก็แล้วกันต้อยติ่ง กระถางนี้จะมีต้อยติ่งอยู่ด้วยนะคะ เนี่ย กระถางนี้มีต้อยติ่งอยู่ด้วย แต่กระถางนี้มีโมกแคระอยู่ เดี๋ยวเอาโมกออกดีกว่า เอาไว้ให้มันเกิดงอกมาใหม่ หลังจากที่เขาพระวิหาร ไม่ใช่ <laughs> หลังจากที่ดอกเข้าพรรษาวายแล้วนะคะ กลุ่มหงอนไก่ป่านี่ก็กลืนกินกระถางของดอกว่านเสน่หาของป้าไปเลยเด้นี่ หนวดปลาดุกนี่ ก็ให้อยู่ไปก่อน ให้มีดอกสวยๆให้ดูก่อน เดี๋ยวเขาก็คงจะวายไป ไม่นานก็คงจะดอกโรยไป แต่อยู่ได้นานเหมือนกันนะ ไม่โรยง่ายๆนะเจ้านี้ เดี๋ยวป้าจะย้ายเขาเอาเมล็ดไปหว่านฟากข้างโน้นนะคะ ฝั่งโน้น ป้าจะเอาเมล็ดไปหว่านทางโน้นนะคะ ให้มันเป็นสวนของหงอนไก่ป่าเลย ตรงนี้ก็ไว้เป็นสวนกุหลาบสวนดอกไม้กระถางชนิดต่างๆที่สวยๆเนาะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นดอก อันนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละชนิดเนาะ ดอกเข้าพรรษาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ป้าเคยเอามาปลูกไว้มันก็มีเยอะเนาะ เยอะอยู่นะคะ เกิดขึ้นแต่คนละชนิด ดอกคนละแบบ แต่เป็นดอกเข้าพรรษาเหมือนกัน เดี๋ยวป้าลุงก็จะได้มาเอาหญ้าออกนะคะ เอาหญ้าออกจากดอกไม้ดอกไร่แถวนี้แหละ จะได้ดูมีแต่ดอกไม้สวยงามเหมือนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เรากวาดตัดกันเมื่อวานนี้ แล้วก็เก็บกวาดเมื่อเช้านี้ ยังเก็บไม่หมดนะคะ พอดีออกไปทำงานก่อน อันนี้ป้าก็มาเอาของมาเก็บด้วย มาเอาของด้วย ก็เลยได้มาเลาะสวนตอนสายๆ ว้าว บัวนี่ก็สวยงามเด้อนะคะ บัวนี้ก็ยังอยู่สวยงาม แต่บัวฝั่งโน้นโดนบุ้งโดนหนอนกัดหมดเลย อันนี้ก็สวยสวยสวยงาม เพราะว่ามันสะอาดแล้วนะ ไม่มีหญ้ารกแล้วมันก็สวยนั่นเองนะคะ โอ้ มาพาเลาะชมสวนตอนสายๆนะคะ ถ้ามันสะอาด มันไม่รกมันก็สวยเนาะ คุณลุงก็กำลังเอาอาหารลงไปให้ปลาของเพื่อนอยู่ ป้าก็มาเลาะชมสวน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไปทำงานต่อนะคะ สวยจัง นี่ป้าก็พามาเก็บดอกพุดน้ำบุตรนะคะ พุดน้ำบุตรที่สวยงาม เก็บดอกไม้ร่วมต้นคนละกิ่ง ไม่รักจริงจึงจืดจางเมินหมางคือชม นึกถึงเพลงอะไรก็ร้องไปเรื่อยเลยป้าเปียก อันนี้เก็บคนเดียว ไม่ได้เก็บดอกไม้ร่วมต้นกับใครเด้อ เก็บคนเดียวนะคะเนี่ย ว้าว ดีจังเลยอ่ะ มีดอกไม้ในสวนของเราเองให้เก็บ ดีดี ให้ทั้งความรู้สึกดีดี แล้วก็ให้ทั้งกลิ่นหอมหอม อโรมาเทอราปี อโรมาเทอราปี หอม เก็บเอง นักเลงพอ <laughs> เก็บเอง หอมเอง นักเลงพอ ไม่ต้องให้ใครเก็บให้ ถ้าหากต้นไม่สูงแบบนี้ ป้าเปียกก็ไม่ง้อให้ใครเก็บให้เด้อ คนเตี้ยอย่างป้าก็เก็บได้นะคะ